สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับอุปกรณ์ในการทำ detailing จะเป็นแปรงซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ถังน้ำของ Chemical Guys นะครับ โลโก้ใหญ่โตมาก วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแต่ละชิ้นน่ะมันเป็นยังไงลักษณะการใช้งานเป็นยังไงนะครับ เราเริ่มที่ถังน้ำแล้วกันครับ ถังน้ำของ CG ที่เห็นอยู่เนี่ยมันมี2สีนะครับ เป็นสีขุ่นกับสีใส เรามาดูอันสีขุ่นก่อนไหมคือเห็นอย่างเงี้ยหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะต่างกันแค่เนื้อของพลาสติกแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีอะไรที่ต่างกันมากกว่านั้นนะครับ อย่างแรกเลยก็คืออย่างที่เห็นก็คือสีอ่ะมันเป็นพลาสติกขุ่น ปริมาณเนี่ยอันนี้ประมาณ 4.5 แกลลอนนะครับในฝั่งอเมริกาเขาจะคิดความจุเป็นแกลลอนอันนี้ 4.5 แกลลอนดูลายสกรีนครับ ผมว่า ตัวสีขาวขุ่นอะลายสกรีนอะมันจะสู้สีใสไม่ได้ นะครับแต่ราคาเท่ากันนะอ่ะอันนี้ก็มีคำเตือนอะไรต่างๆนะครับ หูหิ้วก็เป็นพลาสติก นะครับ คล้องกับลวด หูหิ้วก็ดูธรรมดานะแต่มันไม่ธรรมดาตรงที่มันเป็นของ CG นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอันที่มันเป็นสีใสกันดีกว่า อ่ะอย่างที่ดูเป็นสีใสนะครับเดี๋ยวดูข้างล่างก่อน ข้างล่างมันก็มี ตัวหนังสืออะไร4 เศษ1ส่วน4 US แกลลอนก็คือ4 4แต่ผมดูในเว็บไซต์เขาบอกมันเป็น 4.5 แกลลอนนะ ประมาณนี้นะครับ ที่ผมให้ดูด้านล่างเพราะว่าด้านล่างของตัวรุ่นที่เป็นใสอ่ะเขาจะเขียนไว้ว่า Chemical Guys เลย เนี่ยครับ แล้วก็ลายสกรีนอ่ะมันชัดกว่ามากๆเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ จะเห็นได้ว่าถังสีใสอ่ะสกรีนสวยกว่า แล้วก็พวกคำเตือนอะไรพวกนี้ครับนอกนั้นอันนี้วัสดุเหมือนกัน นะครับ ราคาที่เขาตั้งไว้585 บาท สำหรับถังน้ำ CG นะครับต่อไปจะเป็น แปรงนะครับเป็นแปรงล้างล้อแม็กด้ามยาว เดี๋ยวเราแกะออกมาดูกัน อันนี้ก็ซื้อมาจากช็อป CG เหมือนกันนะครับ เป็นแปรงก็คือหลายๆคนเห็นแบบนี้มันจะมี2แบบก็คือด้ามสั้นกับด้ามยาวซึ่งด้ามสั้นนะผมไม่ได้เอามาผมเอาตัวด้ามยาวมาเพราะผมคิดว่า น่าจะจับแล้วใช้งานง่ายกว่า ถ้าด้ามสั้นมันจะอยู่ประมาณนี้ครับอันนี้นะครับแปรงที่ผมเอามาใช้ล้างซุ้มล้อที่เอาด้ามยาวมาเพราะว่าเอาไว้ล้างซุ้มล้อครับเพราะว่าเวลาล้วงอ่ะมันจะล้วงง่ายกว่า นะครับแต่ถ้าใครจะเอามาขัดหน้าแม็กกับขัดยางก็แนะนำว่าแยกดีกว่าถ้าหมุนสุ่มล้อมันสกปรกอ่ะ ผมแยกเลยอันนี้ราคา490 บาทนะครับอันนี้เป็นพลาสติกนะครับเห็นมันคล้ายๆไม้แต่จริงๆมันเป็นพลาสติกนะแล้วก็ขนน่ะมันก็จะมีแบบ2เลเวลอ่ะเหมือนแบบผมแตกปลายอันนี้ก็เป็นแบบขนไนลอนธรรมดาแล้วก็มีแตกปลายผิวสัมผัสก็มันก็ไม่ถึงกับแข็งแล้วก็ไม่ถึงกับนิ่มจนเกินไปอะครับ ประมาณมีเดียม อ่ะอันนี้ผ่านไปของ CG อันนี้นะครับต่อไปจะเป็น แปรงที่ชื่อว่า Little Red Rocket นะครับก็เอาเป็นแปรงที่เอาไว้ล้างล้อนะครับเอาไว้ล้วงข้างในซอกล้อครับตอนที่ผมซื้ออันเนี้ยมันเป็นไซส์เล็กนะครับราคา590 บาทเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในดีกว่าครับ แกะเสร็จแล้วก็อันนี้ก็เป็น ฉลากสินค้าของเขานะครับ อันนี้คือตัวแปรงนะครับที่เห็นสะดุดตาเลยก็คือมันมีที่กันอะไม่รู้กันดีดหรือกันดีดไม่น่ากันได้เพราะสมมติเราล้วงเสร็จปุ๊บออกมาอย่างเงี้ยมันก็กันดีดเอาไว้เป็นว่ามีที่กัน เล็กๆอันนึงนะครับแล้วก็ตัวด้านในเนี่ยครับด้านในมันจะเป็นลวดที่ขดอยู่แปรงก็เป็นขนไนลอนก็ค่อนข้างแข็งแข็งกว่าอันที่หน้าสีเขียวเมื่อกี้นะครับอันนี้เป็นขนไนลอนแข็งเลยแล้วก็ ด้านบนเนี่ยมียางกันไว้ให้นะครับเวลาเราล้วงจะได้ไม่เวลาไปกระแทกกับล้อแม็กอ่ะจะได้ไม่เป็นรอยนะครับส่วนด้ามนะครับเขาก็เหมือนจะเสริมมานะเสริมให้มันดูหนาขึ้นอ่ะ อันนี้นะครับเป็นเหมือนยางเสริมมาแล้วก็ด้ามอันนี้เป็นไม้ทาสีแดง มีเขียนว่า Chemical Guys ด้วย นะครับแต่ว่าอันเนี้ยแปรงสีเขียวมันไม่เขียนเลยนะ คือมันไม่บอกความเป็น Chemical Guys เลยอะ มีแต่ อัน ก็ไม่เขียนนะครับในฉลาก มีแค่บาร์โค้ดที่เขียนว่า www.chemicalguy แต่อันนี้เนี่ยมีความเป็น Chemical Guy ชัดเจนมาก นะครับด้ามไม้ โอเคสำหรับแปรง ผ่านไปแล้วของ2อันครับของ Chemical Guys ต่อไปก็เป็นแปรงเหมือนกันครับแต่ไม่ใช่ยี่ห้อ Chemical Guys จะเป็นยี่ห้อ Maxshine เป็น เซตแปรง Detailing Brush นะครับเขียนว่า Professional Detailing Brush ตัวนี้เนี่ยจะมาด้วยกันแพ็คหนึ่งจะมาด้วยกัน3ขนาด ขนาดเล็กสุดเนี่ยนะครับเบอร์4มีเส้นผ่าศูนย์กลาง25 มิลนะข้างหลังมีบอกอยู่ผมไม่ได้จำนะต่อไปไซส์ขยับมาจะเป็นเบอร์6นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง30 มิล และอันที่ใหญ่สุดเนี่ยเบอร์ 10 ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลาง 40 มิล แล้วก็เขาเขียนไว้ว่า all for detailing นั่นหมายความว่าใช้ห้องเครื่องล้อภายนอกภายในเนี่ยใช้ได้นะครับ แล้วก็ที่แปรงอ่ะ จะเขียนไว้ว่า engine brush ก็คือสำหรับล้างห้องเครื่อง แต่ว่าใครจะแบบกระจังหน้ารถเรามันใหญ่เอาอันนี้มาล้างก็ได้นะ แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้กับห้องเครื่องแล้วมันมีคราบสกปรกมากๆถ้ามันเอาไปใช้กับภายในต่อมันก็อาจจะมีคราบสกปรกจากห้องเครื่องติดไป เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะเขาออกแบบมาให้ใช้ได้ทั้งภายนอกภายในแหละ แต่เราอ่ะควรแยก มันมีรูปบอกว่าล้างล้อ ล้างช่องแอร์นะครับ ล้างตามซอกกระจกอะไรเงี้ย แต่ถ้าใครถ้าความเห็นผมนะ สมมุติว่าอันใหญ่อ่ะเราเอาไปล้างห้องเครื่องแล้วอ่ะเราก็ควรแยกไว้เลย เพราะว่าถ้าสมมติเราล้างห้องเครื่องมันจะมีคราบน้ำมันเครื่องเยอะๆอย่างเงี้ยครับ ไปล้างภายในต่อมันก็ไม่ควร เซตนี้นะครับมา 3 อัน มี Engine Brush เขาเขียนกำกับไว้ Engine Brush Exterior ก็คือภายนอกนะครับ แล้วก็ Wheel สำหรับล้างล้อ ถ้าเขา กำกับมาแบบนี้แล้วขนน่ะ มันต่างกันไหมเดี๋ยวเราแกะดูกัน เซตนี้ประมาณราคาประมาณ 350 นะครับ เรามาดูกันนะครับ แปรงมี 3 ขนาด คือ ความแข็งของขนแปรงเนี่ยนะครับ ความแข็งเท่ากันน่ะคือต่างกันแค่ขนาด ต่างกันแค่ขนาดจริงๆ ด้ามขนาดด้ามก็ไม่เท่ากันนะครับ อันใหญ่ด้ามใหญ่กว่า มีรูไว้ให้ร้อยเชือก เอาไว้แขวน ด้ามไม้นะครับ สกรีน Maxshine Engine Brush สวยงาม อันนี้ก็สกรีนว่า Exterior Brush เป็น Beauty Blogger เลยครับ ต่อไปอันนี้ผม <laughs> อันนี้สีมันจะเข้มกว่าชาวบ้านนะ แต่ผมคิดว่า Maxshine ไม่ได้ตั้งใจแหละ ก็คือไม่ได้เลือกสีของไม้ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการเลือกสีไม้ขนาดนั้น โอเคครับ ก็วันนี้หลักๆแล้วก็มีที่ผมรีวิวไปก็มีถัง2ถังนะครับ แปรงของ Chemical Guys 2 แบบ 2 อัน แล้วก็เซตแปรง Detailing ของ Maxshine ต่อจากนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองใช้กันเลยว่า เวลา เราใช้งานจริงอ่ะ มันจะมีอะไรแบบที่เราคาดไม่ถึงไหมอะไรเงี้ยครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองใช้งานจริงกันดีกว่า แล้วเราก็มาอยู่ที่โซนเปียกนะครับ เราจะเริ่มโดยการล้างล้อนะครับ ส่วนน้ำยาที่ผมใช้วันนี้จะเป็นน้ำยา Multi X นะครับของ Carpro คือน้ำยาอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็น Multi Purpose Cleaner นะครับ ใช้ได้ทั้งภายนอกและภายใน ผสมอัตราส่วน1:20ครับ แต่ผมเคยใช้1:20แล้วผมคิดว่ามันบางไปสำหรับคราบที่หนักแบบนี้นะครับ ถ้าใครใช้ภายในอ่ะ ก็คือ1:20ได้ แต่สำหรับผมนะถ้าผมล้างภายนอกอ่ะผมผสมมาแล้วผมจะผสมเข้มหน่อยนะครับ เป็นน้ำยาที่ใช้สำหรับล้างล้อและล้างห้องเครื่องนะครับ น้ำยาล้างล้อนี้ไม่ใช่น้ำยาที่ล้างผงเบรกนะครับ ก็คือน้ำยาคลีนเนอร์ทั่วไป อันนี้ผมผสมเข้มหน่อยประมาณ5:20นะครับ ผมเริ่มด้วยการฉีดน้ำเปล่าก่อนนะครับ ถ้าใครมีน้ำแรงขั้นตอนนี้ฉีดน้ำแรงได้เลย ผมจะใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ ล้างยางด้วย ลองดูครับ เริ่มที่ Red Rocket ของ CG นะครับ ผมจุ่มน้ำก่อนทีนึงนะครับ แล้วก็ถูเข้าไปข้างใน คือเอาจริงๆอ่ะ น้ำยาคาโปตัวเนี้ย ฟองมันน้อยมาก ถ้าใครที่อยากได้ฟองเยอะๆอ่ะ ตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ แต่อันเนี้ยผมยังไม่ได้ลองใส่โฟมแคนนอนหรือไอ ที่ฉีดโฟมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าน้ำยาตัวเนี้ย มันจะทำโฟมได้ประมาณไหน แต่ถ้าผสมแบบเนี้ย มันดูไม่มีฟองนะครับ ตัวแปรงเนี่ย คือด้ามตรงเนี้ยเขาทำค่อนข้างแข็ง ก็คือเราออกแรงถูได้เลย ดีอยู่ครับ ตัวแปรงเนี่ยนะครับ ถ้าใครที่ ใช้ล้อที่แบบ ความถี่ของก้านนะครับ กว้างอ่ะ มันจะมีไซส์ใหญ่ อันเนี้ยเป็นไซส์เล็กนะครับ
แค่ แบบตามซอกตามมุม
ไซส์เล็กก็โอเคนะครับ ถ้าใครที่แบบ ความถี่ของล้อเนี่ยแคบ ใช้ไซส์เล็กก็โอเค ต่อไปนะครับ แปรงอันเนี้ยใช้ล้างได้ทั้งซุ้มล้อได้ทั้งหน้าแม็กนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอามาล้างหน้าแม็กให้ดูแล้วกัน เพราะว่าคันนี้รถเก๋งอะมันเป็นซุ้มล้อมันค่อนข้างแคบ มันล้วงไม่ได้
ไม่ได้จุ่มน้ำ
คือถ้าล้อที่แบบว่าใครล้างล้ออยู่บ่อยๆ แล้วเป็นแบบว่า คราบที่ไม่ฝังแน่นมากอะน้ำยาตัวนี้สามารถล้างได้นะครับ แต่ถ้าใครที่มีคราบฝังแน่นมากๆ ก็คงต้องหาน้ำยาที่แรงกว่านี้ อาจจะเป็นน้ำยาที่ใช้ล้างล้อโดยตรงเลย อันนี้มันไม่เชิงล้างล้อครับ มันเป็นมัลติ ก็คือใช้ได้ทุกพื้นผิว แต่เอาจริงๆอ่ะเห็นว่ามันไม่มีฟองอะครับ แต่คราบสกปรกอ่ะมันก็ออกมาเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองล้างล้อให้ดูก่อนรอบหนึ่ง ทีนี้เรามาลองใช้แปรงจาก Maxshine ดูนะครับ ผมเลือกใช้ไซส์กลางนะครับ เอาไว้ล้าง น็อตล้อนะครับ เนี่ยครับคราบสกปรกก็ออกมาเยอะเหมือนกัน สำหรับใครที่ มีล้อเนี่ยมีซอกมุมเล็กๆนะครับ ก็สามารถใช้แปรงนี้ได้นะครับ อย่างแบบตรงซี่ตรงนี้ครับ สามารถคือแปรง สีเขียวเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่นะครับ มันอาจจะซอกซอนไม่ทั่ว เราก็อาจจะใช้แปรงเล็กเนี่ยช่วยทำความสะอาดตามซอกแบบนี้ได้ คือแปรงอันเนี้ย ขนเขาอะค่อนข้างนุ่มนะครับ คือไม่ได้ถือว่าแข็งซะทีเดียวอะคือผมคิดว่าใช้กับสีเงาอะได้ ไม่น่าทิ้งรอยขนแมวไว้นะครับ ลองใช้น้ำยานะครับ ล้าง ขอบยาง สำหรับใครที่จะล้างยางแบบนี้ผมขอแนะนำแปรงที่มีขนเนี่ย ค่อนข้างแข็งหน่อย เพราะว่ายางอ่ะมันไม่เป็นรอยอยู่แล้ว คือถ้าใช้ขนที่นุ่มๆนะครับคราบสกปรกมันจะไม่ค่อยออก ก็คือต้องเอาแปรงที่แข็งเลย สำหรับแปรงอันนี้นะครับ ก็บ้านเราใช้กันอย่างแพร่หลายผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ น้ำยาตัวเนี้ยบอกเลยครับถ้าใครไม่ชอบโฟมตัวเนี้ยโอเคแต่ถ้าใครชอบโฟมก็ อาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องโฟมนะครับแต่คราบสกปรกออก สำหรับคันที่ผมถ่ายผมก็ล้างอยู่ประจำนะครับคราบตามล้อมันอาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันสะอาดอยู่แล้ว อ่ะแต่มันก็ยังพอมีคราบครับเดี๋ยวลองซูมให้ดู เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการล้างเดี๋ยวลองดูคราบที่แปรงหน่อย ก็ออกเยอะเหมือนกันนะ สำหรับการใช้งานแปรงทั้ง3ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ แต่ด้วยความที่ขนมันแข็งแบบนี้ครับ อันเนี้ยเวลาเราดึงออกมาเนี้ยมันก็อาจจะดีดหน่อย ดีดใส่หน้า เวลาใช้อาจจะต้องระวังนิดนึง ส่วนแปรงอันนี้ก็โอเคครับผมลืมบอกไปว่าความยาวของด้ามนะครับ160 มิลก็คือ16 เซนนั่นเองก็คือเป็นความยาวมาตรฐานแหละ จับได้นะครับ คล่องมือ ส่วนอันนี้นะครับ ส่วนอันนี้ถ้าผมแนะนำนะ ควรซื้อ2อันด้ามสั้นอันหนึ่งด้ามยาวอันหนึ่งนะครับ แยกกันด้ามสั้นเนี่ยเอาไว้ล้างหน้าแม็ก มันจะไม่เกะกะ ส่วนด้ามยาวอ่ะเอาไว้ล้างซุ้มล้อสำหรับใครที่รถยกสูงนะครับ มีติดไว้ดี จับถนัดมือครับ ไม่ต้องล้วงเข้าไปแบบนี้จับแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วสำหรับการรีวิวการล้างล้อแล้วก็รีวิวแปรงฝากร้านด้วยนะครับ ร้าน O2 Car ที่ร้านมีบริการขัดสีซักเบาะซักพรมเคลือบเซรามิกนะครับ หรือเคลือบแว็กต่างๆนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ